สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ อ้อมาพร้อมกับกระบะ สี่ ประตูนะคะ ตัว Z Edition นะคะ เป็นตัว สองจุดสี่ Entry นะคะ สี Grey นะคะ Grey Metallic นะคะ ซึ่งราคานะคะของตัว Entry ตัวเริ่มต้นนะคะ อยู่อยู่ที่ หกแสนเก้าหมื่นสองพัน บาทนะคะ แต่ถ้าเป็นสี Metallic ก็คืออยู่ที่ หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ สีขาวจะถูกลงกว่าสี Metallic อยู่ เจ็ดพัน บาทนะคะ เรามาดูกันว่าคันนี้นะคะที่แต่งเสร็จแล้วนะคะ เรามีอุปกรณ์ตกแต่งตัวไหนให้ลูกค้าบ้างนะคะ แล้วก็วันรับรถนะคะ ลูกค้าจ่ายเท่าไหร่ แล้วก็ผ่อนอยู่ที่เท่าไหร่นะคะ เบื้องต้นเลยนะคะ ในส่วนของตัว สี่ ประตูตัว Z Edition นะคะ สำหรับในส่วนอุปกรณ์ตกแต่งนะคะ คือลูกค้าได้ครบหมดเลยนะคะ ที่เราได้ใช้งานจริงๆนะคะ แล้วก็สำหรับโปรโมชั่นของคันนี้นะคะ อ้อบอกได้เลยว่าเป็นโปรโมชั่นที่พิเศษมากๆเลยนะคะ ซึ่งคันนี้นะคะ อ้อจัดโปรก็คือให้ลูกค้านะคะ ในวันรับรถนะคะ ลูกค้าจ่ายเพียง สามหมื่นสองพันหกร้อยสี่สิบหก บาทนะคะ ผ่อน เจ็ด ปีนะคะ อยู่ที่ เก้าพันหกร้อยเจ็ดสิบหก บาทนะค่ะ สำหรับเงื่อนไขนะคะ เพียงแค่ลูกค้านะคะ เป็นลูกค้าเก่าโตโยต้านะคะ หรือว่าเป็นลูกค้าต่างค่ายนะคะ หรือว่าเป็นพนักงานบริษัทอายุงานเกิน สอง ปีนะคะ เราสามารถใช้แคมเปญตามที่อ้อแจ้งนะคะ ได้เลยนะคะ ลูกค้าท่านไหนสนใจนะคะ สามารถโทรเข้ามาสอบถามได้นะคะ หรือว่าจะ inbox เข้ามาก็ได้เหมือนกันนะคะ หรือถ้าลูกค้าสะดวกนะคะ แวะเข้ามาชมรถนะคะ ที่โตโยต้านครธนสาขาบางบ่อ กับทางอ้อได้เช่นกันค่ะ